ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้จะมา เล่าให้ฟังว่าการเดินทางมา Chiangmai เป็นยังไงนะคะ อยากเริ่มแรกก็คือไฟล์จองตั๋วเมื่อวาน 10:15 แล้วก็ สรุปว่าตกเครื่องเพราะว่า มาไม่ทันนะคะ เป็นการตกเครื่องครั้งแรกในชีวิต ของเราเลย ก็เลยใช้รถไฟฟ้าตลิ่งชัน ไปลงบางซื่อ จากนั้นก็ต่อบางซื่อถึงดอนเมือง จริงๆ ถ้าใช้การเดินทางแบบเนี้ย save เวลามากๆเลยนะ คือถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่กำลังจะเดินทางคนเดียว หรือว่าเพิ่งขึ้นเครื่องบินครั้งแรกก็คือเตรียมตัวไปเยอะๆ เผื่อเวลา ถึงสนามบิน1ชั่วโมงเป็นอย่างน้อยนะคะ บอกตัวเองด้วยจำจำจำถึงที่พักแล้วเรียบร้อยตอนประมาณบ่ายโมงอ๋อลืมบอกว่าแก้ปัญหายังไงนะคะ ก็คือซื้อตั๋วใหม่ค่ะ พักอยู่กับ พี่สาวนะคะ ที่บ้านอยู่ Chiangmai เลย ก็โชคดีหน่อยเย้ บ้านน่ารักมาก มีแมว มีหมาแบบอบอุ่นมากค่ะเลย น่ารักมาก ก็เดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดูว่าแต่ละวันไปเจออะไรมาบ้างนะคะ ตัวนี้ชื่อวิลสันนะคะ ตัวนี้ชื่อแอนนี่ แล้วตัวที่เห่าอยู่ข้างหลังชื่อตุ๊กติ๊ก ดู นางไม่ถูกกัน <laughs> เฮ้ย วิลสันทำไรอ่ะ ว้าว no สวัสดีวันที่2ค่ะ วันนี้เดี๋ยวเจ๊จะพาไปกินข้าวบ้านเพื่อนนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายอาหารมาให้ดูว่า อร่อยแค่ไหน แล้วก็เดี๋ยวจะมีไปคาเฟ่แล้วอาจจะไป ต่อยมวยตอนเย็นกับเด็กๆ Day 2 พาคนทำ
อีป้าตื่นหน้ามากูก็เก่ง
Good morning เข้ามาในห้องเราเฉย อีกแล้ว อุ้ยวันนี้แต่งตัวสวยจังเลย ไปไหนอะ
ไปกาดหลวงไหม
ไปกาดหลวงเหรอได้
กาดวัดโลรสอะหรือว่าอยากไปไหน
อืม
อยากไปแนวไหน
เอาเจ๊แบบเจ๊พาไปเลย เอ้าเอ้า <laughs> เจ็บไหมล่ะ เจ็บไหมล่ะ อ๋อซื้อไข่ อืม วันนี้วันที่ 5แล้ว ใกล้กลับกรุงเทพแหละ วันนี้นะคะ ไม่รู้เราตื่นมาทันไปดู น้องขี่ม้าหรือเปล่า เพราะว่าตื่นมาแล้วไม่เจอใครเลย <laughs> แต่ว่าตอนเย็นตอนประมาณ3 ทุ่มนะคะ เดี๋ยวจะไป ดูพี่เอมาร้องเพลง ที่Nor Bar something นั่นแหละ ดีใจมากเลยที่บังเอิญมากว่ามา Chiangmai แล้วก็พี่เอมาเล่น มาลองแจ๊สที่นี่ด้วย ดีใจมาก เดี๋ยวจะไปดูตอนประมาณ3 ทุ่มนะคะ เดี๋ยวถ่ายมาให้ดูว่าเป็นยังไง โอ้ยำขนมจีนของโปรด
เจก็ชอบ
แซ่บ แม่ครัวก็แซ่บ แซ่บอีกแล้ว สนุกไหม
Take all of me. So why not take all of me? Love's more than just a game.
ดีตอนเย็นๆนะคะ เดี๋ยวเราจะไปถนนคนเดินกันนะคะ ถ่ายบรรยากาศมาให้ดูว่าเป็นยังไง วันสุดท้ายแล้วพรุ่งนี้กลับแล้ว สิวขึ้น1 เม็ด โอเคค่ะ กลับมาจาก ถนนคนเดินแล้วนะคะ ที่นั่นก็บรรยากาศจะเป็นแบบชิลๆเลยนะ จะมีของขายพวก handmade เยอะมากเลย แล้วก็มีงาน art ศิลปะที่แบบวางขายพื้นเป็นแบบโซนๆไปเลยนะคะ ก็ค่อนข้างเพลินดีมากเลย เดี๋ยวจะมาอวดของให้ชมกันว่าได้อะไรมาบ้างนะคะ ไปดูกัน อย่างแรกเรียงตามที่แบบได้มาเลยอะ โอเค <laughs> ตื่นเต้นอะจริงๆมีไม่เยอะหรอกนะ อุ๊ยอย่าเพิ่งเห็น แต่ว่า ชอบประทับใจมาก เพราะว่ารู้สึกว่าเวลาไปเที่ยวที่ไหนแล้วเราได้แบบของจากที่นั่นไปกลับบ้านอย่างเงี้ย มันจะทำให้เรานึกถึง memory ต่างๆที่อยู่ในแบบตอนที่เราไปเที่ยวมาเนาะ แล้วมันรู้สึกว่าเวลาได้ใช้อะมันแบบมีคุณค่าว่าแบบอ๋อเราไปที่นี่ที่นี่มาอะไรเงี้ยเนาะ อย่างแรกนะคะก็คือรองเท้าค่ะ อันนี้รองเท้า ก็น่าจะเคยเห็นกันทั่วๆไปเนาะ แต่ว่าที่ชอบคือสีของมันนะคะ แล้วก็ พื้นนิ่มดีค่ะ ลองใส่ให้ดูดีกว่า ขออนุญาตค่ะ ขออนุญาตใส่ คือจริงๆรองเท้าลักษณะนี้มันค่อนข้างที่จะแบบสะดวกกับหน้าร้อนที่แบบเป็นหน้าร้อนหน้าร้อนมากของเรานะคะ เมืองไทยเนาะ นี่น่ารักไหม เจ๊บุ้งซื้อให้แหละ พี่สาวซื้อให้ ขอบคุณนะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ ต่อไปอันนี้ ประทับใจมาก ดูสิ เสื้อ น่ารักไหม แล้วคือ handmade นะคะ นี่คือทำมือทั้งหมดเลยนะคะ ในราคา 500 บาท ให้ทุกคนดูสี เดี๋ยวลองใส่ให้ดูดีกว่า น่ารัก <laughs> พรุ่งนี้ใส่อย่างนี้กลับบ้านเลยแล้วกันเนาะ กระเป๋าทำมืออีกแล้ว เห็นไหม ทำมือหมดเลย มี ลูกปัดตรงนี้น่ารักมาก แล้วสีเขาน่ารัก เห็นไหมคะ นี่ข้างในเป็นอย่างนี้ เนาะ เอาไว้ใส่ดินสอก็ได้ หรือจะใส่พวกเครื่องสำอางก็ได้เนาะ น่ารักมาก <laughs> อันสุดท้ายนะคะ บอกแล้วว่าซื้อไม่ได้เยอะ แต่ว่าซื้ออันที่แบบ มันมีค่าสำหรับทางจิตใจเนาะ สมุดทำมือ น่ารักมาก สมุดทำมือน่ารักมาก ดูสิ 550 บางคนอาจจะมองว่าแพง แต่เราสำหรับเราก็คือ ไม่แพง ถ้าเกิดมาเที่ยวแล้วแบบได้อะไรแบบนี้กลับไป แล้วก็รู้สึกว่าได้ช่วยคนที่เขาแบบตั้งใจทำอาชีพที่เขารักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการวาดมือหมดเลยเหมือนกันเนาะ ไม่ได้ปริ้น ดูสิ เย็บมือด้วยนะ ข้างในนะคะ ก็จะเขียนได้ค่อนข้างเยอะเลยแหละ เอาไว้ไปเขียนไดอารี่เนาะ ก็จบแล้วค่ะ กับการรีวิวของที่ไปซื้อจากถนนคนเดิน Chiangmai ค่ะ มาเที่ยว Chiangmai อย่าลืมมาอุดหนุน handmade ดีๆเมืองไทยกันนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ขอตัวไปอาบน้ำก่อน แล้วก็พรุ่งนี้ flight กลับตอนบ่ายโมง <sighs> จบแล้ว วันนี้ทริป Chiangmai ก็ขอปิดทริป Chiangmai ตอนนี้เลยละกันนะคะ ทริปนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าไม่มีเจ๊บุ้งนะ ขอบคุณเจ๊บุ้งมากเลยนะ ที่แบบ ช่วยเหลือแววในครั้งนี้นะคะ แววซาบซึ้งมากแล้วก็ เจเป็นคนที่แบบเจ๋งที่สุดที่แววเคยเจอมาคนนึงเลย แล้วแววก็รู้สึกเคารพเจมากๆ เจเป็นตัวอย่างที่ดีให้แววมากเลยค่ะ ยังไงก็เรา keep in touch กันเนาะ แล้วเดี๋ยวถ้าเจ๊ลดน้ำหนักได้10โลอย่าลืมไปช้อปปิ้งกันนะ โอเค สำหรับวันนี้ขอปิด vlog แค่นี้นะคะ ขอบคุณมากที่เข้ามาดูค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย